ต่ออะไรดีนะวันนี้ มาเร็ว
สีแดงด้วย
ไหนเอาสีอะไรลูก
สีเขียว
สีเขียว โอ้โหเป็นเลโก้ยักษ์เลยนะคะเนี่ย
ก็ เฮ้ย
โอ้
จะเอาสีน้ำเงิน
ล่วงแล้วล่วงแล้ว สีอะไรคะ
สีน้ำเงินค่ะ
ว้าว เอาไปเร็ว
มาแล้ว
ว้าว thank you มา โอ้โห
คอยาวไปถึงไหนก็เอาถึงนั้น
นี่ คอยาวถึงไหนดีอะลูก ขึ้นมาอีก นั่นแหละใส่ทางนี้
ฝนตกอ่ะ
อีกทางนึง นี่ใส่สลับกัน และนี่ก็คือ
ไดโนเสาร์พันธุ์ยีราฟ